สวัสดีครับผมน้องภูมิ Thungna Channel ครับมื้อนี้น้องภูมิสิพามา อูแมงระงำครับนี่ครับ อู้บังครับเป็นๆเลยครับ ของอีสานบ้านเฮา อูแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินครับ บรรยากาศยามแลงครับ มาครับบัดนี้ ไปอูกันเลยครับบัดนี้เพื่อ สวัสดีครับผมน้องภูมิ Thungna Channel ครับวันนี้น้องภูมิสิพามากิน นะครับของหากินยากครับของอีสานบ้านเฮา อื้อ อ่อมแมงระงำครับแซ่บๆเลย อู้ครับกินกับข้าวร้อนๆบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับ เด็กกลับมาเฮ็ดคีเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ มาครับมาแซ่บๆน้องภูมิครับหาข้าวหาปลามากินกันครับ ของอีสานบ้านเฮาครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับมือนี่ก็ล้างแล้ว แซ่บเลย อืม มันดีขนาดครับ ไข่กระติดมือ คำยังด้วย ครับ โอ้ยมาครับมาแซ่บๆน้องพุ่มครับ คุยคำใหญ่ๆครับ มึงเขาเขาติดมือครับ ครับแมงระงำ แมงระงำนี่มันมันครับ แล้วหาให้พี่ให้น้องมึงก่อน หาตัวนี้ให้ก่อนนะครับ ครับ มันมันครับ มึงครับจ้ะ แมงระงำนี่มันขมูครับ แมงระงำมันมันกับเขาฮ้อนๆครับ ว่าจะใส่เหมือนกันนะ มาเด้อครับพ่อพี่น้อง มากินมังพุ่มครับ อืม ของหากินยากอีสานบ้านเฮาครับ ใส่ซอนก่อนครับจังสะใจ ใส่มือเหวียวว่าคือครับ ครับ อุ้ย อืม อืม มึงครับ เดี๋ยว อุ้ยบังครับแมงอีเตา ของแซ่บครับเบิ้งเบีย แมงแมงปวงเป่งกับมี่ครับ เงาเงา อุ้ยมีแต่ของแสบครับมีแต่ของมันๆกินแมงอีเตา ต้นดอกครับ เปลือกแข็งแข็งครับแมงอีเตา ต้องเด็ดปีกสิครับนี่ อืม มันครับน้องพุ่มเนี่ย มันสิเป็นต้นไม้ครับต้นหนึ่ง แมงยามขึ้นแมงกินนู่นบินเต็มอยู่ครับ มันตกมากกับพากันเก็บใส่ขวดน้ำครับ เอาไปทอด พ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยกินกินข้าวแลงนอครับ อู้ยบ่ทันได้มีก็มากิน แมงระงำน้ำนมพุ่มนะครับ มันมันครับ อืม แซ่บคือหยังเนี่ย ปีนี้กินเที่ยแรกครับ ทุกปีก็ได้กินแน่อยู่นะครับ แต่ปีนี้นี่กินเที่ยแรกครับ โดนๆเที่ยกินครับ สอนมันบ่เห็นสอน อยู่ไก่ตาลูสีแดงตา อู้พี่ครับ แมงระงำอยู่พี่ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่เติบครับ ครับหน้าตาแมงระงำ อืมมีใครครับตัวนี้ มันนำ อืมแซ่บครับ มาครับมา แซ่บๆเลย ครับอยู่พี่ มันใคร อืม มันนัวขนาดครับ แต่เปลือกมันแข็งครับต้องเอาออก มาครับมา อุ้ยว่าสิเฮ็ดกินแบบ บ่ทันในมืดแต่ก็บ่ทันคือเก่าครับจังว่าล่ะครับเวลาบ่ท่าไผ โอ้ยมีลูกโดดน้ำครับ ครับ สองดอก ลูกโดด อืมหอมครับ มาครับมา เสียแม่งมีเตา อืม แซ่บ นัวขนาดครับ ปีนี้พ่อแม่พี่น้องกินจักเทียไปนอกครับ น้องพุ่มกะปีนี้กินเทียแรกครับ ครั้งแรก ขอบ้านได้กินก็มากินพร้อมน้องพุ่มนะครับเนี่ย น้องพุ่มก็อิ่มแล้วละครับมื้อนี้กินได้สำนีครับ กินเที่ยแรกกินได้สำนีแล้วครับ กินเที่ยแรกของปีครับ อุ้ยแสบขนาดครับ มันขนาดครับ อุ้ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มานั่งกินน้ำน้องพุ่มครับ พ่อแม่พี่น้องปีนี้พ่อแม่พี่น้องกินยักเทียไปนอครับ คันว่าได้กินก็มากินพร้อมน้องพุ่มนะครับ อุ้ยแสบขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง ของอีสานของหากินยากครับ ของอีสานบ้านเฮาครับ มาครับ สำหรับมื้อนี้นี่ น้องพุ่มก็กินได้เพียงสำนี้แล้วครับ อุ้ยสำหรับมื้อนี้น้องพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับขอขอขอฝากพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคน เอฟ ซี น้องพุ่มสุขุมสุขคนขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปของน้องพุ่มนั่นเลยนะครับเดี๋ยวน้องพุ่มสิหา ของอีสานบ้านเฮามาให้เบิ่งอีกดอกครับสำหรับมื้อนี้นี่น้องพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนครับขอบคุณครับ แซ่บนัวอีหลีครับ